สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 1 กันยา 64 นะคะกำลังเตรียมส่งมอบรถคันนี้นะคะ ขึ้นรถสไลด์นะคะ ไปส่งให้คุณลูกค้านะคะ ถึงหน้าบ้านในเขตดุสิตกรุงเทพมหานครนะคะ คันนี้นะคะเจ้า Isuzu D'Max นะคะ 1.9 นะคะ คันนี้เป็นรุ่นสเตลนะคะ ตัวท็อปนะคะ ปี 2019 นะคะ เลขไมล์น้อยมากๆนะคะสำหรับคันนี้ลูกค้าจองจัดไฟแนนซ์ยังไม่ทันได้เห็นรถจริงเลยด้วยซ้ำนะคะ ผลอนุมัติมานะคะ รอดูรถจริงทีเดียวที่หน้าบ้านเลยนะคะ นี่เลยนะคะจะเป็นคลิปที่รถกำลังขึ้นนะคะ บนรถสไลด์นะคะ แล้วก็ออกจากบริษัทเพชรยนต์นะคะ ที่มีนบุรีกรุงเทพนะคะ วิ่งไปหาคุณลูกค้านะคะ ที่เขตดุสิตนะคะ ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ รถไปถึงบ้านคุณลูกค้านะคะ และนี่ก็เป็น รถนะคะไปถึงแล้วนะคะกำลังนำรถลงจากรถสไลด์นะคะ คุณลูกค้าดีใจมากๆนะคะ ได้รถสวยนะคะ สภาพดีมากๆนะคะ ไม่เคยเห็นรถเลยนะคะวันนี้วันแรกนะคะ วันรับรถเลยนะคะ ก็ขอบคุณคุณนิรันดร์ที่ไว้วางใจออกรถกับปูเป้นะคะ ขอให้มีโชคมีลาภนะคะ ให้รถนำพาแต่สิ่งดีๆนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ